สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูเนยในกิจกรรมพิเศษเพลงดนตรีและการเคลื่อนไหว สัปดาห์นี้คุณครูเนยไม่ได้มาสอนเด็กๆแค่คนเดียวนะคะ มีคุณครูบอมศิลปภาวิสิทธิ์คุณครูประจำชั้นอนุบาล2/2มาร่วมสอนด้วย โอ้โห สัปดาห์นี้สนุกแน่นอนเลยค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูเนยกับคุณครูบอมจะพาเด็กๆมาเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงของดีเมืองชัยภูมิค่ะ ในเนื้อเพลงนั้นจะบอกของดีแต่ละอำเภอสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละอำเภอ ซึ่งอยู่ในจังหวัดชัยภูมิของเรานั้น เนื้อหาของเพลงดีมากเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ส่วนท่าทางเคลื่อนไหวประกอบเพลงนั้น ถ้าเด็กๆคนไหนสามารถเคลื่อนไหวร่างกายไปพร้อมๆกับคุณครูเนยกับคุณครูบอมได้ ก็สามารถทำตามได้เลยค่ะ ส่วนเด็กๆคนไหนที่เคลื่อนไหวร่างกายไม่ทัน ก็สามารถเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงด้วยท่าทางตามจินตนาการอิสระได้เลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงของดีเมืองชัยภูมิกันเลยค่ะ
ชัยภูมิที่ตั้งของเมืองคนดี อนุสาวรีย์พญาภักดีจุมพล มีน้ำตกงามหรือน้ำตกตาดตอน ปางปู่ฮู้บ้านนานนท์ศักดิ์สิทธิ์ศาลเจ้าพ่อพระยาแล คอนสวาทช่วงค่ำลงยามแลง งามแท้บึงแวงเกิดตานกนานาพันธุ์ไหว้พระองค์ใหญ่นครกาหลงโบราณ ภูเขียวก็มีสิ่งสำคัญ พระธาตุสามหมื่นลือลั่น บ้านแขกก็งาม หนองบัวแดงพระชัยภูมิที่พัน ผู้คนน่ารักผาเผิงแสนงาม กูแลนช้างถ้ำประทุนแวววาว ถ้ำวัวแดงถ้ำพระแสนงาม เคยมีแหล่งแร่ทองคำมาตั้งแต่โบราณ หนองบัวระเวงามแท้ป่าไม้ภูเขา บึงใหญ่งามเงางามตาดอกบัวบาน พักดีทุกคน จุดชมวิวทิวเขาตระหง่าน ถ้ำแก้วแวววับลาวั ตื่นตาตื่นใจ ขอนสารแววป่าทุ่งหญ้าสวยจัง มีทุ่งกระมัง มีฝูงสัตว์ป่ามากมาย ส่วนรุกขชาติน้ำผุดทับลาวิไล เขื่อนจุฬาภรณ์ตะวันร้อนงามตาเพลินใจ เงาเมฆในน้ำใส ประทับใจพรานตา เทพสถิตเหมือนเทพนิมิตพิงามแปลกตางามล้ำหน้าผาเขาพังเนินทุ่งดอกกระเจียวสวยงามราตาจังเลยแม้ใครได้ไปชื่นเชยตรึงตาตรึงใจ เกษตรสมบูรณ์สมบูรณ์สมคำล่ำลือ พระธาตุองค์ปือพระธาตุขุดจอมองค์ไทย บ้านเฝ้านั้นเล่าลือผาไหม จัตุรัสมีบึงระหารกว้างใหญ่แหล่งเกิดพันธุ์ปลามากมายหลายร้อยสายพันธุ์ บ้านคันดินแดนโบราณ ปรางคู่คู่บ้านมานานหลายร้อยปี แก่งคอนั้นหนออากาศแสนดี เขื่อนลำประทาวนั้นเล่าหล่อเลี้ยงชีวี ผู้คนนั้นก็ใจดีล้วนมีวัฒนธรรมบำเหน็จนรงค์ดำรงเรื่องราวมานานโบราณสถานที่บ้านปากโพ มีพระทองคำพระเงินองค์ใหญ่องค์โต บ้านเรือนนั้นงามอาโอผู้คนน้ำใจไมตรี เนินสง่าเป็นกิ่งมาไม่นานเท่าไร มีพระหินทรายพระงามคุ้มภัยอยู่ดี กราบไหว้ขอพรประชากรเป็นสุขีที่กล่าวมานี้คือของดีเมืองชัยภูมิ